ตื่นมาคุย
เราเตือนพ่อแม่กันหน่อยดีกว่าในประเด็นคุกกี้รัน
ฮะ
เอาเตือนทำไมผมก็เล่นอยู่
เล่นอยู่ทำไม
เล่นไหม
โอ้โหกำลังมันเลย
รู้ไหมคือนะตอนนี้เป็นประเด็นอยู่ที่เด็กเอามือถือพ่อแม่ไปเล่นน่ะ
ครับ
ฮะ
แล้วไปกดซื้อเพชรเป็นเงินเป็นแสนประมาณ 230,000 บาท ใช
230,000 บาทเกิด่ที่สุพรรณบุรีแล้วเมื่อวานนี้รู้สึกจะมีที่เพชรบุรีอีก
ถูกค่ะ
160,000 บาทนะฮะ
คือเหตุการณ์นี้เขาเรียกว่าเหตุการณ์บิลช็อกคือได้รับบิลแล้วช็อกเลย
อืม
โอ้โห
ช็อกพ่อแม่ช็อกมากเพราะว่ามีวงเงิน ในการโทรศัพท์ประมาณ 300ถึง500 แต่ว่าบิลมานี่
ฮะ
200,000 กว่าบาทตกใจนะคะ
คือเอาอย่างนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้คุกกี้รันท่านผู้ชมฟังข่าวนี้อาจจะช็อกเพราะว่าทุกข่าวคงจะเล่าหมดแหละเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ข่าวอันนี้แต่จริงๆแล้ววันนี้เด็กเด็กของเราเด็ก
อืม
ลูกๆหลานๆเราเนี่ย
ใช่
อืม
บางทีพ่อแม่ทำนู้นทำนี่กันอยู่ลูกๆก็จะเล่นโทรศัพท์
ครับเจ๊
ใช
ครับ
ไม่ว่ากิ่จกรรมอะไรลูกๆก็จะเล่นโทรศัพท์ท่านผู้ชมเคยเช็คไหมฮะว่าลูกเล่นคุกกี้รันกันอยู่เราก็คิดว่าไม่มีอะไร
อืม
บางทีคุณอาจจะเสียเงินเป็นแสนๆได้นะฮะ
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเขาบอกมีการซื้อเพชรกันใช่ไหมอาจารย์แจ็ค
คือการซื้อเพชรเนี่ยจะทำให้เพิ่มเลเวลแล้วก็คือเหมือนซื้อตัวพวกนางฟ้า up level นู่นนี่นั่นได้เยอะครับผม
นี่คือแจ็คเล่นปะ
แจ็ค
ผมเล่นแต่ผมไม่ซื้อเพชรเยอะขนาดนั้นเพราะว่า
แล้ว
คนซื้อเพชรเนี่ยก็คือจะอ่อน
คุณธัญญาเล่นไหม
ไม่ได้เล่นค่ะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่เล่นเล่นไม่เป็นแต่เรารู้ว่าไลน์เราเนี่ยมันจะขึ้นมาตลอดแสดงว่าคนมันเล่นเยอะมาก
อือหือ
สังเกตว่าเช้ามาเนี่ยไลน์เราจะแบบว่า
เจ๊จะรำคาญใช่ไหมผมส่งไปให้เจ๊ไปไง
โอ้ฉันด่านะ
ด่ากลับไง
คือเรื่องของเรื่องมันจะมีมาบอกว่าคนเล่นคุกกี้รันเนี่ยเยอะเหลือเกิน
เออ
ค่ะ
แต่คราวนี้มันลามไปถึงเด็กๆเด็กๆนี่คือเด็กป .5 ป .6 ป .4 ป
ใช
.3 แล้วนะฮะ
่
อือหือ
คือบริการแน่นอนว่าเมื่อวานหลังจากที่มีข่าวปุ๊บเนี่ย คือเขามีการซื้อเพชรกัน
ใช่ครับเจ๊
เขาซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องฟังซิ
คือการซื้อเพชรเนี่ยอย่างสมมุติว่าคุณ ซื้อทางบัตรเครดิตเนี่ยนะครับก็คือสมมุติผมจะซื้อ300เม็ดเนี่ย
ค่ะ อืม
300เม็ดเนี่ยก็ตก
เม็ดละกี่บาท
เม็ดหนึ่งก็ตกประมาณละหลายบาทอยู่เหมือนกัน
ไม่อย่างตอนนี้ที่มันเกิด
20 บาท20บาท
เม็ดละ20 บาท
ปัญหา
ใช่20 บาทหลายบาทเลยแหละ
เดี๋ยวนะที่มันเกิดปัญหาเพราะว่าไม่ต้องคือปกติเนี่ยถ้าเราซื้อแอปซื้ออะไรก็ตามผ่านมือถือแล้วใส่บัตรเครดิต
เราใส่บัตรเครดิต
ใช่
โอเค
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า
ทุกวันนี้มันมีบริการพิเศษ
มันจะมีคือส่งคืออะไรคือสั่ง
คือ
คือหมายถึงว่า
ตรงจากเครือข่ายได้เลยถูกไหม
สั่งตรงจากเครือข่ายแล้วหักมาค่าเพชรค่าพลอยค่าอะไรของเธอเนี่ย
ก็คือจะมาพร้อมกับบิล
อ๋อจะสะดวกขึ้น
แล้วบิลมันจะมาพร้อมโทรศัพท์
โทรศัพท์
โอ้โห
บิลโทรศัพท์
ถูก ใช่ค่ะ
อย่างรายที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ครับ
300 บาทถึง500 บาทเครือข่ายในการโทร
ครับ
แต่ค่าเพชรเนี่ยปาไป
อืม
200,000 กว่าบาท
โอ้โหน้องซื้อหลายเม็ดจริง
นึกออกแกคงสนุกอะคงซื้อใหญ่เลย
คือจริงจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัวนะคะสมัยนี้ที่อินกับเทคโนโลยีถ้าเกิดว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะคะถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าบิลมานี่ช็อกเลยนะคะช็อก
ๆครับ
ท่านผู้ชมฮะล่าสุดทาง บริการเครือข่ายเนี่ยได้ยกเว้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่าสินค้าแล้วก็ค่าบริการ ที่เป็นปัญหาทั้งหมดนี้นะฮะแล้วก็จะมีการพัฒนาระบบแจ้งเตือน
อืม ครับ
ค่ะ
มันจะมีการแจ้งเตือนการใช้สินค้าและก็บริการเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบิลช็อคหรือบิลช็อคเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จากเกมแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆด้วย
คือเท่ากับเด็กสุพรรณคนเมื่อกี้เนี่ยคือเขาไม่ได้คิดค่าบริการ200,000ใช่ไหมเจ๊
ใช่ ไม่ได้คิดไม่ได้คิดไม่
200,000 กว่าบาทไม่ต้องจ่าย
โอ้โห
ได้คิด
คือแต่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกรายคงไม่ได้หรอกแจ็คนึกออกไหม
ใช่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 ครับ
คือตอนนี้มันอาจจะต้องมีระบบเกิดขึ้นมาใหม่ว่าถ้าสมมติคุณใช้เกิน1,000
ครับ
มันจะมีบิลมาเตือน
อืม
อ่า
หรือจะมีระบบมาเตือนเป็น SMS มาเตือนหรืออะไรมันอาจจะต้องมีอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่นี่มันเป็นเรียกได้ว่าเป็นบริการพิเศษหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งเมื่อก่อนเราจะต้องพิมพ์บัตรเครดิตทุกวันนี้ไม่ต้องพิมพ์บัตรเครดิตมันสามารถไปหักในแอปพลิเคชันที่เขาโหลดมาได้เลย
ถูก คือมันสะดวกขึ้น
อืม
มันสะดวกขึ้น
มันง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยก็ต้องคอยเป็นหูเป็นตาคอยระวังให้ดีนะคะเพราะบางทีเด็กไม่รู้เรื่อง
ซึ่ง ในอนาคตมันจะยิ่งอันตรายกว่านี้เพราะว่าในอนาคตเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในมือถือหมด
ใช่ ครับ
บัตรเครดิตเวลาคุณไปกินข้าวก็จะใช้มือถือรูด
อือฮึ
วันนี้คุณขึ้น BTS คุณก็ใช้มือถือขึ้นมือถือขึ้น BTS หมดอีกหน่อยมันจะอันตรายกว่านี้อันนี้แค่เริ่มต้น
นี่ไง ผมถึงไม่อยากมีลูกไงลูกเกิดมาตอนยุคดิจิตอลเนี่ยไม่
ค่ะ
work เลย
ทำไม
ไม่ดีครับผม
หรือไม่มีปัญญาทำ
<laughs> ไอ้อันนั้นยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึง
ไม่อยากมีลูกก็ไม่ต้องมีเมียสิ
โอ้ใจเย็นนิดนึงครับผม
นะ ดีไหม
ตื่นมาคุย